นายจตุพรพรหมพันธ์ก็ยินดีที่ได้ขึ้นศาลอาญารัชดาเบิกความในฐานะพยานจำเลยคดีทุบรถนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่กระทรวงมหาดไทยเพื่อจะได้เปิดเผยข้อเท็จจริงว่านายอภิสิทธิ์อยู่ในรถระหว่างถูกทุบที่กระทรวงมหาดไทยหรือไม่ค่ะ ศาลอาญานัดสืบพิเศษพยานจำเลยในคดีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นโจทยื่นฟ้องนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากกรณีเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายจตุพรได้ขึ้นพูดบนเวทีปราศัยด้วยเครื่องกระจายเสียงต่อหน้าประชาชนที่วัดไผ่เขียวว่านายอภิสิทธิ์ไม่ได้นั่งอยู่ในรถประจำตำแหน่งช่วงเหตุการณ์ที่กลุ่มคนเสื้อแดงปิดล้อมกระทรวงมหาดไทยและรุมทุบรถนายจตุพรระบุว่าในวันนี้มีกำหนดขึ้นเบิกความต่อศาลในฐานะพยานจำเลยว่าในเหตุการณ์ดังกล่าวนายอภิสิทธิ์อยู่ในรถจริงหรือไม่รวมถึงเรื่องการออกหมายจับกว่า สามสิบ คนว่าเป็นคนทุบรถแต่จำนวนเกือบทั้งหมดนั้นไม่สามารถที่จะทำการจับกุมได้เพราะทราบข่าวว่าเป็นทหารที่มีการใส่เสื้อแดงจัดฉากในการทุบรถซึ่งในวันนี้จะมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงในกระบวนการไต่สวนในชั้นศาลโดยมีทนายฝ่ายโจทก์เป็นผู้ซักถามสำหรับขั้นตอนต่อไปของคดีพยานฝ่ายจำเลยจะทยอยมาให้การเนื่องจากมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกันหลายกรณีอาทิกรณีที่พัทยามหาดไทยนางเลิ้งและกรณีที่สามเหลี่ยมดินแดงโดยจำนวนของพยานนั้นจะจัดตามจำนวนที่ศาลได้อนุญาตเนื่องจากศาลต้องการให้ทุกเรื่องเกิดความกระจ่างทั้งนี้ตนเองไม่ได้คาดหวังการตัดสินว่าจะออกมาในรูปแบบใดแล้วแต่ดุลยพินิจของศาลแต่เมื่อมีการกล่าวหาตนก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ผมก็มีหน้าที่นะครับในการที่จะต่อสู้ เมื่อมีการกล่าวหานะครับ ผมก็มีหน้าที่ที่จะชี้แจง นะครับข้อข้อเท็จจริง ทั้งหมดก็เป็นดุลพินิจของทางศาลท่าน นะครับ ว่าจะชั่งน้ำหนักกันว่า ฝ่ายฝ่ายอาจจะวินิจฉัยอย่างไร พวกผมเองก็ เดินทางการต่อสู้กันมายาวนาน ผ่านโชคชะตากรรมมามากมาย นะครับ ถ้ากระบวนการดำเนินคดีกันตามปกตินั้น นะครับ ผมก็น้อมรับ นะครับ ยินดีเข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรมอย่างถูกต้อง นะครับ
นายจตุพรระบุด้วยว่ายังคงมีคดีอีกจำนวนมากที่รอศาลฎีกาขออภัยนะคะที่ยังรอศาลตัดสินคดีซึ่งทุกคดีนั้นล้วนแล้วแต่ไม่ใช่คดีส่วนตัวแต่เป็นคดีที่เกิดขึ้นในระหว่างการต่อสู้ทางการเมืองทั้งหมดซึ่งจะต้องมีการต่อสู้ต่อไปและหากคดีใดที่ผิดจริงก็ขอน้อมรับการตัดสินและยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญยื่นเพิกถอนประกันนั้นยังยืนยันว่าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจที่จะยื่นถอนประกันตนเองต่อศาลอาญาซึ่งในเรื่องนี้ก็จะขอต่อสู้จนถึงที่สุด